สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับดิฉันนางสาวปานศิลป์จันดำ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องที่2ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การทำกิจกรรมโครงงานเป็นการทำกิจกรรมที่เกิดกับคำถาม หรือความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ดังนั้นการทำโครงงานจึงมีขั้นตอนดังนี้ ข้อ 1 ขั้นสำรวจหรือตัดสินใจ เลือกเรื่องที่จะทำ การตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน ควรพิจารณาถึงความพร้อมในด้านต่างๆ เช่น แหล่งความรู้เพียงพอที่จะศึกษาหรือขอคำปรึกษา มีความรู้และทักษะ ในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการศึกษา มีผู้ทรงคุณวุฒิรับเป็นที่ปรึกษา มีเวลาและงบประมาณเพียงพอ ข้อ 2 ขั้นศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจทำ การศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจทำ จะช่วยให้ผู้เรียนได้แนวคิดที่จะกำหนดขอบข่าย เรื่องที่จะศึกษาค้นคว้า ให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น และยังได้ความรู้ เรื่องที่จะศึกษาค้นคว้า เพิ่มเติมจนสามารถออกแบบศึกษา ทดลอง และวางแผนดำเนินการทำโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสม 3. ขั้นวางแผนการดำเนินการ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าเรื่องใดจะต้องมีการวางแผนอย่างละเอียด รอบคอบ และมีการกำหนดขั้นตอน ในการกำหนดงานอย่างรัดกุม ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุจุดมุ่งหมาย หรือเป้าหมายที่กำหนดไว้ ประเด็นที่ต้องร่วมกันคิดวางแผน ในการทำโครงงานมีดังนี้คือ ปัญหา สาเหตุของปัญหา แนวทาง และวิธีการแก้ปัญหาที่สามารถปฏิบัติได้ การออกแบบศึกษาทดลองโดยกำหนดและควบคุมตัวแปร วัสดุอุปกรณ์ และสารเคมี เวลา และสถานที่จะปฏิบัติ ข้อ 4 ขั้นเขียนเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์ การเขียนเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์มีรายละเอียดดังนี้ 4.1 ชื่อโครงงาน เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด ชัดเจน สื่อความหมายตรง และมีความเฉพาะเจาะจงว่าจะศึกษาเรื่องใด 4.2 ชื่อผู้ทำโครงงาน เป็นผู้รับผิดชอบโครงงาน ซึ่งอาจเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มก็ได้ 4.3 ชื่อที่ปรึกษาโครงงานซึ่งเป็นอาจารย์หรือผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้ 4.4 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เป็นการอธิบายเหตุผลที่เลือกทำโครงงานนี้ ความสำคัญของโครงงาน แนวคิด หลักการ หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน 4.5 วัตถุประสงค์โครงงานเป็นการบอกจุดมุ่งหมายของงานที่จะทำ ซึ่งควรมีความเฉพาะเจาะจง และเป็นสิ่งที่สามารถวัดและประเมินผลได้ 4.6 สมมุติฐานของโครงงาน วงเล็บถ้ามี สมมุติฐานเป็นคำอธิบายที่คาดไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะผิดหรือถูกก็ได้ สมมุติฐานที่ดี ควรมีเหตุผลรับรอง และสามารถทดสอบได้ 4.7 วัสดุอุปกรณ์และสิ่งที่ต้องใช้ เป็นการระบุวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ใช้ในการดำเนินงานว่ามีอะไรบ้าง ได้มาจากที่ไหน 4.8 วิธีการดำเนินการ เป็นการอธิบายขั้นตอนของการดำเนินงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอน 4.9 แผนการปฏิบัติการ เป็นการกำหนดเวลาเริ่มต้น และเวลาเสร็จงานในแต่ละขั้นตอน 4.10 ผลที่คาดหวังจะได้รับ เป็นการคาดผลที่จะได้รับการดำเนินงานไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจได้ผลตามที่คาดหวังหรือไม่ก็ได้ 4.11 เอกสารอ้างอิง เป็นการบอกแหล่งข้อมูล หรือเอกสารที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า ข้อ 5 ขั้นลงมือปฏิบัติ การลงมือปฏิบัติเป็นขั้นตอนที่สำคัญตอนหนึ่งในการทำโครงงาน เนื่องจากเป็นการลงมือปฏิบัติจริงตามที่ได้กำหนดไว้ในเค้าโครงของโครงงาน อย่างไรก็ตามการทำโครงงานจะสำเร็จได้ด้วยดี ผู้เรียนจะต้องคำนึงถึง ความพร้อม และวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งอื่นๆ เช่น สมุดบันทึกกิจกรรมประจำวัน ความละเอียดรอบคอบ และความเป็นระเบียบในการปฏิบัติงาน ความประหยัด ความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่จะได้รับจากการปฏิบัติงาน การเรียงลำดับก่อนหลังของงานส่วนย่อยๆ ซึ่งต้องทำแต่ละส่วนให้เสร็จก่อน ทำส่วนอื่นต่อไปในขั้นตอนลงมือปฏิบัติ จะต้องมีการบันทึกผล การประเมินผล การวิเคราะห์ และสรุปผลการปฏิบัติงาน ข้อ 6 ขั้นเขียนรายงานโครงงาน การเขียนรายงานการดำเนินงานของโครงงาน ผู้เรียนจะต้องเขียนรายงานให้ชัดเจน ใช้ศัพท์เทคนิคที่ถูกต้อง ใช้ภาษากระทัดรัด ชัดเจน เข้าใจง่าย และต้องควบคุมประเด็นสำคัญทั้งหมดของโครงงานได้แก่ ข้อ 1 ชื่อของโครงงาน ข้อ 2 ชื่อผู้ทำโครงงาน ข้อ 3 ชื่อที่ปรึกษา ข้อ 4 บทคัดย่อ ข้อ 5 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ข้อ 6 จุดหมาย สมมติฐาน ข้อ 7 วิธีการดำเนินงาน ข้อ 8 ผลการศึกษาค้นคว้า ข้อ 9 ผลสรุปของโครงงาน ข้อ 10 ข้อเสนอแนะ ข้อ 11 คำขอบคุณบุคลากรหรือหน่วยงานและเอกสารอ้างอิง ต่อไปข้อ 7 ขั้นเสนอผลงานและจัดแสดงผลงานของโครงงาน หลังจากทำโครงงานวิทยาศาสตร์เสร็จแล้ว จะต้องนำเสนอผลงานที่ได้มาเสนอและจัดแสดงซึ่งอาจทำได้หลายรูปแบบ เช่น การจัดนิทรรศการ การประชุมทางวิทย เช่น การจัดนิทรรศการ การประชุมทางวิชาการ เป็นต้น ในการเสนอผลงาน และจัดแสดงผลงานของโครงงานวิทยาศาสตร์ ควรนำเสนอให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญทั้งหมดของโครงงาน เป็นไงกันบ้างคะนักศึกษา นักศึกษาสามารถศึกษาหาข้อมูลในใบความรู้ หลังจากศึกษาเสร็จแล้วนักศึกษาสามารถเข้าไปทำใบงานในคลาสรูมได้เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้จบแล้วนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ